สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์เนาะสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คู่ DE40 เลยนะคะ Time Frame Day นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ แต่เริ่มที่จะพักตัวมาหลายวันแล้วเนาะดังนั้นนะคะเราจะตี Demand Supply ไว้ก่อนเลยเนาะ ถ้าเป็น Time Frame Day เนี่ยจะมีจุดนี้เลยที่ค่อนข้างที่จะเห็นชัดมากๆนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราก็ยังมี Supply ตรงนี้นะคะ เหลืออยู่อีกนิดหน่อยก็ตีไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าน้องเขายังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้นะคะ โอเค Time Frame Day นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรา drop ลงไปใน Time Frame H4 นะคะ เพื่อดูโซนที่มากขึ้นค่ะ สำหรับ Time Frame H4 นะคะ เราก็จะเห็นว่าแถวๆนี้มีโซนนะคะ ที่ราคาเนี่ยมาติดแล้วก็กลับขึ้นไปนะคะ 1 จุด สำหรับด้านบนนะคะ ก็จะมีโซนนี้เนาะ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ นี่แถวๆราคาประมาณนี้ สำหรับ S4 นะคะ มุมมองที่มองเนี่ย ก็มองว่าเขาอะกำลังพักตัวนะคะ คล้ายๆที่จะทำสามเหลี่ยมปากปิดเลย ถ้าตีเส้นนะคะ ก็จะได้ remark ประมาณนี้ ทำ swing low นะคะ ที่สูงขึ้น swing high ที่ต่ำลงนะคะ บีบอัดเข้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอน้องเลือกทางกันดีกว่านะคะ สำหรับ H1 นะคะ เราก็จะเห็นแหละว่า เอ้ย เวลาเขาเป็นสามเหลี่ยมปากปิดนะคะ เขาก็จะมี demand supply นะคะ บีบประกบอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราอาจจะต้องรอน้องอะค่ะ เลือกทางอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าถ้าราคาเนี่ยไปทางไหนเนี่ยเราก็ค่อย follow ตามนั้นนะคะ นี่จะเห็นว่าด้านล่างนะคะ ก็มีบริเวณแถวๆนี้เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรอน้องเลือกทางอยู่ในกรอบนี้สักพักหนึ่ง แล้วถ้า กรอบเนี้ยเขามีกรอบความกว้างที่ประมาณ 130 pip เราจะเล่นอะไรได้บ้าง ถ้าเรานะคะต้องการที่จะเล่นจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าโซน demand supply พวกนี้แหละที่จะสามารถทำให้เราเข้าเทรดได้อาทิเช่นนะคะ ถ้าราคาลงมาถึง demand นี้นะคะเราก็สามารถใช้ QM เล่นได้นะคะ drop ลงไปใน time frame ที่เล็กลงเนาะ อันนี้เดี๋ยวเพิ่มสีให้นะคะ นี่แบบนี้นั่นเองนะคะ สามารถ drop ไปใน time frame M15 ก็ได้นะคะ M30 ก็ได้เพื่อดูตรงนี้ว่าเขามีพฤติกรรมการกลับตัวที่เป็น QM หรือเปล่านะคะ หรือถ้าราคานะคะ ปรับตัวขึ้นไปด้านบนแล้วไปชน supply ด้านบนนี้ ซึ่งจะมี supply ของ H1 และ H4 นะคะ คุมราคาไว้อยู่ เราก็สามารถเทรด sell ลงมาได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้เกิด pattern QM ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเล่นเนาะ ถ้าราคาขึ้นไปแค่สัมผัสขอบโซน เราจะยังไม่ได้เล่นเลยเนาะ รอ pattern confirm จะปลอดภัยมากกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ US 100นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Time Frame Day กันเลยนะคะ Time Frame Day เนี่ยจะเห็นว่า demand ของเราเนี่ยที่รอรับอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ยังเป็นจุดนี้อีกเช่นเคย ราคายังลงมาไม่ถึงเลยนะคะ แต่สังเกตว่าก่อนที่จะลงมาถึง demand ของเราเนี่ย เขามีแนวรับตรงนี้นะคะ อีก 1 จุด แล้วด้านบนนี้มี pattern อะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็ต้อง drop ลงไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะคะ พอเรามาดูกันที่ H4 เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเขาก็มี supply เหมือนกัน 1 จุดนะคะ เป็น supply ที่ราคาเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะได้นะคะ ขออนุญาตตีไว้ประมาณแค่ไส้เนาะ แต่ว่า ทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่ามันไม่ค่อยที่จะแข็งแรงแล้วนะคะ มีการขึ้นมา test ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 และปัจจุบันจะเป็นครั้งที่ 4 นะคะ หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบอยู่ เราจะเห็นว่านี่มีการ ถูก demand นะคะ ดันราคากลับขึ้นไปด้วย จุดนี้นะคะก็จะเป็น demand ของ H4 นะ ด้านบนนี้ก็จะเป็น demand ของไอ้ supply ของ H4 เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะเห็น pattern 1 pattern ก็คือ QM นั่นเองนะคะ เราก็สามารถตี pattern QM ตรงนี้รอไว้ได้เนาะ ถ้าราคาย้อนกลับมาที่ 61 ถึง 78 นะคะ สามารถที่จะเข้าเล่นได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะน้องพุ่งขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราก็ follow buy กันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อเนาะว่าแถวๆนี้นะคะ เรามีโซนใน time frame เล็กๆ support ด้วยหรือเปล่า พอ drop ลงมาใน time frame H1 นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ มีด้วยกันถึง 2 โซนนะคะที่ support ราคานี้อยู่นะ ก็จะเป็น demand zone ของ H1 นะคะ แล้วก็จุดด้านล่างก็จะเป็นอีก 1 จุดนะคะที่เขาเป็น demand ที่ ติดกันเลยนะคะ 2 จุดนี้ด้านล่างก็จะเป็น OM เช่นเดียวกันนะคะอ่ะตีไว้ก่อนเนาะ ถ้าราคานะคะเขาย้อนกลับลงมาเนี่ยตรงนี้สามารถเล่นได้เลย การเดินทางของเขานะคะก็อาจจะย้อนกลับมาที่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะรอ QM ใน QM เพื่อเป็นการ confirm ได้อีก1 step นะคะ เพราะว่าแค่ราคา drop ลงมา เราก็สามารถเข้าเล่น QM ของ H4 ได้แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเรามี QM ใน QM QM ใน QM ก็คือรูปร่างแบบนี้นั่นเอง นะคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่ H4 ให้ดูภาพชัดๆเนาะก็คือนี่จุดนี้นะคะที่ราคาเนี่ย เป็น QM ของรูปภาพรูปใหญ่นะคะ แล้วพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะคะ ตรงนี้ฝนขออนุญาตเปลี่ยนสีให้พี่ๆได้เห็นกันชัดๆ เอาใช้เป็นสี แดงละกันเนาะ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเขามี QM ของสีแดงอยู่ 1 เซต ก็คือเรารอเข้าที่กรอบสีส้มตรงนี้นั่นเอง แต่ถ้าเรา drop ลงมาใน time frame H1 ค่ะ แล้วเราเห็นว่าการเดินทางของเขากลับลงมาแล้วทำ pattern QM ให้เราเข้าเทรดได้ อันนี้ก็จะเป็น QM ที่ซ้อนอยู่ใน QM อีกครั้งหนึ่ง เราก็สามารถเข้า buy ที่ตรงนี้ได้เลย และสำหรับหน้าเทรด sell ล่ะ จะเทรดได้ไหม ถ้าราคาขึ้นมานะคะที่ supply ตรงนี้ แล้วทำพฤติกรรม QM ที่ time frame M30 หรือ M15 นะคะ ก็สามารถเข้าเทรดได้ แต่ต้องบอกว่าการ sell เนี่ย เป็นการ sell ที่สวนเทรนนะคะ ถ้าให้สวยจริงๆสำหรับวันนี้เนี่ย หน้าเทรด buy ก็ต้องบอกว่าได้เปรียบอยู่นะ ถ้าราคาเนี่ยค่ะขึ้นไปแล้วทำ base เฮ้ยทำ imbalance ขึ้นไปแบบนี้ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอเข้าเทรด buy บริเวณนี้นั่นเอง แผนวันนี้ครบหมดแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เล่นได้ทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell นะ แต่จะเห็นว่าหน้า buy เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ